I need a plane เออช่างแม่งเถอะ
หน่วยที่สองไปได้ระวังปีกเอาไว้ด้วย
โอ้โห เฮ้ยอะไรขนาดนั้นเพื่อน
เดวคุ้มกันปีกด้วยไป
เดี๋ยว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  เดี๋ยวอะไร
เข้าประจำที่
เดี๋ยว
ผมจะนำเอง
โอ้โห เอาเลยเพื่อนเออเจอกัน เจอกันที่ฝั่ง โอ้โห ไอ้เหี้ยมึงจะเกาะไปกันขนาดนั้นแล้วนะ เออ เอาเอารอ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  รอรอรอ โอเคขึ้นมาพลทหาร แจ๋ว เอาไปกดลงไอ้หมอ เอา
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย
กูจะได้ไปปะวะ ขอร้อง ทั้งไอ้หมอทั้งสไนนะโอ้ เดี๋ยว นี่เพิ่งเริ่มเกมมึงเอาหนึ่งฮากันแล้วเหรอ ไป ยกพลขึ้นบกพลทหาร เอามัน เอามัน ขึ้นนี่แหละ โอ้ลงไปกูแตกแน่ เอาไงอะ สวยเพื่อนเคลียร์แล้ว ระเบิดกั้นไว้ สวยมากเพื่อนเฮ้ยโอ้โห ขอโทษ ยังไม่ทันได้ยิงใครเลย <laughs> นี่มาเอาฮากันเฉยๆใช่ป่ะตอนเนี้ย ไป วิ่งก็ได้ปะ วิ่งเอา มันแสบตาไปใช่หรือไง เออ ว่ายน้ำดีกว่าถ้าขับเรือแล้ว <laughs> ถ้าขับเรือแล้วมันไม่เหมาะเออ วิ่งดีกว่า ค่อยๆไปเพื่อน เช็คขอเช็คก่อน ไป เช็คอีกที สวย โอ้ยสปอร์ตขึ้นหัว ไม่นะ ไม่นะ ลงต่ำหน่อย เดี๋ยวศัตรูเห็น ไอ้ยุ่น เนี่ยเดินตามเพื่อนดีสุด <laughs> เดินตามผู้ใหญ่ โอ้ย sniper ผู้ใหญ่ โอ้ย โอ้โดน sniper อ๋อนั่นไง หืมกระสุนไม่พอ สวย ดีนะเมื่อกี้ sniper ไม่แม่นหัว ไป เดี๋ยวเช็คขวาก่อน ต่ำไว้
We have established control at Objective Easy.
เช็คขวา โอเคเพื่อน ถือว่าทำสวย ไปเฮ้ยโอ้ลืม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 เติมบาซูก้าก่อน ยาด้วย โอเค ตรงไปที่จุดดี เกิดอะไรขึ้นวะเพื่อน อุ้ยบังนี่ เมื่อกี้เพื่อนมันยิงอะไรวะ ไม่มีนะ โอ้โหยังไง หวัดดียุ่น โอ้โหไม่ ไม่โดน หืม พลาดว่ะขอโทษ โอ้โหเซเรียส โอ้โหหมอแม่งหลบได้ โอ้ยโดนสวนมา ไปแล้ว เปิดจุดเท่ากับเกือบตาย ฮะแน่ ค่อยๆนะ ค่อยๆเช็คนะ นอนนอนนอนเห็นนะจ๊ะ โอ้ย ลงก่อน ระเบิดนำทาง อืม ยุ่น สวย ไปแล้วจะตาย โอ้ยม็อบ เลือดเหลือสาม <laughs> ไม่ไหวยอม อย่าเจอนะ มีคนมาตบหลังแตกอีก ยึดจุดดีสำเร็จ โอเค ต้องเข้าหาทีมเรานะ โอ้ย โอ้โหเกือบ อืมเผื่อแม่งมาอีก ไม่มี สวัสดีเพื่อน อืม เช็ค จะไม่เจอค่อยๆ ค่อยๆดันเข้าไป เช็คสูง ยิงเพื่อน โทษ อยู่บน รถ ลง มีคนลง
We've lost control of Objective Easy.
easy สวยครับ ค่อยๆโผล่ ยิงแบบเลียดต่ำ ค่อยๆ ค่อยๆเล่น อย่าลน อย่าโลก กับน้อง อุ้ย ยิงตูดไม่ทัน อุ้ย sniper
Objective Fox is no longer secure.
sniper เฮ้ย ข้างหลัง sniper ข้างบน มี เพื่อน โอ้โห เกือบ อุตส่าห์ไว้ใจไม่เช็คซ้ายเมื่อกี้ เห็นเพื่อนอยู่ โอ้โห นี่มันค่ายกักกัน อ๋อ ไม่ใช่ นี่ค่ายทหาร เราไม่ได้รบกับนาซีนี่หว่า นี่เรารบกับพวกยุ่น
We have control at Objective Charlie.
โอเค โอ้โหทำไมโดนตีคืนหมดเลยวะโอ๊ย แล้วไงไอ้หมอกูสวนนะอือ แล้วมันยังไงไอ้หมอกูมาแล้วกูมาไง เออ แล้วเลือดจะหมดไง เออ <laughs> แม่งเอ้ย
We are not where we need to be. Pick it up.
ขอยาหน่อยครับ เรามาถล่มไอ้ยุ่นไม่สำเร็จนะรอบนี้ทหารเราเสียไปเยอะเกิน เสียทหารกับเครื่องบินไปเยอะ โอ้โหนู่น sniper อุ้ย จะเอาให้ได้เลย <laughs> หยอดไปเถอะเดี๋ยวก็โดน โอ้ยโอ้โหไม่ตาย ระยะมันไกล damage ไม่พอ
We have control of Objective Able.
อ้าว อ๋อเพื่อนเรา อืม โอ้ยเพื่อนไปนึงโอ้ย ไม่ได้ว่ะชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ โอ้โหไม่ตายกันเลย โอ้ไม่ตายอ๋อ แตกพ่าย แตกพ่ายเอออเมริกาแตกพ่าย เออ โอเคขอบคุณมากแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้น้องบุญด้วยแล้วเจอกัน